ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่องภูเทพสร้างเป็นทางการ ผู้ชี้นำทาง ดักดิส เซอร์เฟิร์สทีวี ปกป้องเองครับ ผู้เริ่มต้น เอ็ม เค เอส Cola Potato Chips หมีภูการ์ดเกม Good บี เอ็ม และเหล่าน้องๆวานิลา คุณบูมสนามแดง Dark Knight Gamer Dark ฮันเน่สิบสาม รัชตะชุ่มจิต ธามะดี เซนะชาแนล เจสตาเบก และฟ้า Resident Evil สารอาศัยของความชั่วร้าย โอ้ลิ้นพันมาก ก็ขอบคุณนะครับเหล่าน้อง supporter นะครับ แล้วก็คนที่มากด sub ช่องนะครับนะ สุด love นะครับ ก็เอ่อ intro โอเค
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าว
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับแวนการ์ดบัตสุ่ม gift นะ ซึ่งตอนที่เราไลฟ์เราก็จะสุ่ม gift ตรงนี้ไปเลย ไง เจ๋งปะ
เจ๋งนี่แน่นอน
เจ๋งแน่นอน อ่ะ มา ลูกเต๋าลูกเต๋าเขา
ลูกเต๋า มาตรฐานดี
สอง แย่ละ
สอง
ไอ้เหี้ย สี่
สี่
ชานเลิกกอบกูดิ ห้า
สาม
โอเค โอเค เริ่มก่อนละ อือ ไลเกรดสามนะ ถ้าไลเกรดอื่นน่าจะ น่าจะเถื่อนไป ไม่เปลี่ยนอะ โหดเกิน
อุ้ย
กูแชร์กิฟเลยกองกลาง
ไปเดียวกัน
กิฟกองกลาง
ใส่สลิปอะไรเนี่ย
ใส่ลิมิติดบูชิอะ เอาไปแข่งใน เค เค ไม่ได้เงี้ย โดน เออ
อย่าเอาอย่าเอาญี่ญี่ปุ่นไปแข่งนะ
สอง โอ้ย เออ จริง ไปงานไทยยังโดนอะ จริง
เอาเลย
จั่ว ไปงานไทยยังโดนอะ
อืม
เอาเลย
นะครับจั่ว
อ๋อ จั่ว
อืม
นั่นแหละ
จั่ว
ลืมเลย
จั่วคลิกคิว
ควิกชิว
รีบ
ไม่มีเว้ย
ฮิตคิว
เอาเลย
จั่ว
พิจั่ว
ครับ
มาแล้วลูกจ๋า ไม่อยากได้กับแพนโทเค็นอะ ทิ้ง อืม คนนี้บวกห้า
อืม
กูโลภเดี๋ยวจริงๆ ถ้ากูไม่โลภมันก็เล่นได้แหละ สองแดมแบบการันตีแล้วกัน สิบห้า เดือนนี้สิบแปด
เข้าเลยเช็ค
สิบแปด
สิบแปดขอหมื่นห้านี่คืออะไรอ่ะอันนี้อันนี้หมื่นห้าหมื่นห้า
โซบัส แดก
อืม
อะไร
ยืนหนาไปเลย
อยู่นานเนี่ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
หมื่นสอง
เกินไปเปล่าเดี๋ยวทิก
หมื่นสอง
เหยียดแมมเข้าเลย
สองแตกอะ
ไม่เป็นไรเข้าเลยมันแตกนานละ
โอ้แพ้ทำไมทำไมพี่ภูแตกนานแล้ว
เอ้า เออ
แตกแตกเนื้อหนุ่มอะ
เฮ้ยสุ่มกิฟ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โดนกูจานโดนกู
โน กูได้ฟอนต์นี่กูร้องไห้แน่
อ๋อแล้วมันมีมันมีกิฟอย่างละสี่นะเท่ากับว่า Excel เหลือสามนะในกองอะ
สี่อย่างละสี่หรืออย่างละสาม
อย่างละสี่
สี่เจ็หนึ่งเอาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ๊ะ
อืม
เว้น a minute สามสามสามหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ้าว
เอ้าเหี้ย
อ้าว
เอาครบดิแป๊บนึง ดูแป๊บนึง
ดู
ก็ protect สี่ force สาม accel สามอะไรเหี้ย protect ออกไปนึงโอเคโทษทีเหลือสองอะ เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเตอะ
อืม
เอ่อขอไว้เนี่ยกัน <laughs> แดก
ทำร้ายจิตใจ
ฮะ ทำอะไรใจอะไรอ่ะจั่ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะใช้แผ่น
ไม่
แผ่นไม่ครบอะ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาเลย
ยีน ขีพาว
ฟอน
เหมือนใจอีกทิกหนึ่งอ่ะหักทิกขอห้าพัน
ฮิว
สองทิกเหมือนกัน จบเลย ทำอะไรใจ สุ่มกิฟมาเลยจานหยิบสักอันหนึ่ง
มาเลย
ไอ้เหี้ย เศร้าปะ เศร้าปะ
ของที่เป็นของกู
ไหนบอกโปรเทค ไหนบอกโปรเทค ต้องเล่นแบบรัดกุม
ยืนสิบสาม ยืนสิบสาม
เล่นแบบรัดกุม เล่นแบบรัดกุม
ห้าวไม่ได้แล้วตอนนี้
ทำไมอะ
ไป
อุ้ย
เอาเลยเท่าไหร่สิบ
สิบสอง
สิบสองอยู่เดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลัง อ๋อเอาเลย
ยี่สิบแปดสองลูก
มันตีสิบสองเลย
เออมิดนี่มาไม่มิดอะสองลูกอยู่ดีแต่ก็มิด เอาไว้เลยเปล่าเอาไว้เลยเปล่าเอาไว้เลยเปล่า
เอาเอาเอาไปเลย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เงียบ
อืม
เงียบ
ยี่สิบเจ็ดสามสามเดี๋ยวมันทิกเดียวนี่หว่า
สักทีเดียว
กูปล่อยเลย ทิกหยุดโลก ดูพาแวนยินด้วย เอาแวน
ผ่าน
เชื่อกูยัง
ไม่มี Excel ทำอะไรได้
เชื่อกูยังจานบอกแล้วเฮ้ยสุ่มกิฟ กูหยิบฟอนต์พี่เลย
เออ มีทุกอย่างที่อยากได้ แต่กูไม่ได้ทุกอย่างที่กูไม่อยากได้
จริงอะทำไมอะ
ไม่เป็นไร อาจจะไหวก็ได้
อาจจะ
แต่ต้องมี Excel สักอันหนึ่งอ่ะตอนนี้ไม่ไหว
อืม อยากได้แถวหน้าบวกหมื่นจัง กูคองี้ ไม่กดเฮียเดี๋ยวไม่มีโซ อยากคอสามจาน จิ้มคนนี้บวกห้าเทคแวนบัสแดก แดกเฮีย โอ้โหเฮียมือกูกูจะร้องไห้
ทิกเกอร์สามใบปกติสองใบ ใช่ไหม
เฮ้ยเฮียทิกเกอร์ล้วนเลยตัวคอโทเค็นกูไม่มีเลยสัตว์เอ้ย รีด รีดก็ได้แถวหน้าบวกหมื่น
อืม
นี่มี Excel ด้วยไง โดนกูจาน
มันบอกแถวหน้าสามตัวเลยแถวหน้าหมด
เฮ้ยเฮ้ยแถวหน้าสามตัว เฮ้ยก็
ตัวไหนบ้าง
ก็ตัวที่ไม่มีฟอร์สก็แถวหน้าบวกหมื่นอยู่เยอะแหละ ตัวที่ไม่
เอาเอาทุกตัวยกเว้นฟอร์ส
เออเป็นฟอร์สอืม
โอเค อ่ะเอาเลย
ฮีน
โอ้ย
<laughs> ฮีนเก่งแล้วจาน ไม่หมื่นหนึ่งอืม
อ่ะต้องเจอฟอร์สด้วย
มาแล้วลูกจ๋า ไม่อยากได้อะชุดโกโกวา
อยากได้ตัวนี้
ไปแหละ
ปล่อยฟอน
วันโอ้แย่ละ
อ่า
โอ้เฮียตีไม่เข้าไอสัตว์ไม่เข้าก็เฮียอะไรกูตียี่แปดไอสัตว์ยี่สิบแปดแวน
ยี่สิบแปด สามสอง
คนนี้บวกไปสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นแปด
สามแปด แรงกับคอร์รัปชันนี่
คนละพันเฮียโปรเทคจบเลยเอาเลยจังเอาเลย
ไม่เกี่ยวอันนี้ก็ไม่เป็นไรไว้ข้างนอกไป
เออเอาเลย ต้องไรก็แหละ
เกี่ยวกับกูมี แม่งตีมันแล้วก็ทิ้งหมดมือเลย
หมดมือเลย เกินไปเปล่า ไม่ไลฟ์เหรออาจารย์
มีที่ไหนล่ะ
ไม่มีเหรอ นี่ไงกูเจอคนเครียดแล้วหนึ่ง
ตัวนี้ แก้คน
อืม อืม เลือกไม่ถูก
กลางมือ
เลือกไม่ถูกเลย
ไปพอจะ
ไป บายครับออกนอกเกมครับ
เออ เออไม่ได้ตีไม่ได้ เดี๋ยวนะ
ไอ้หยุดทิ้งหมดมือที่จานกูขอร้องละ
เดี๋ยวนะ อันนี้ฟอนฟอน
กูขอร้องละหยุดทิ้งหมดมือดิ
อันนี้บอกเลยว่ารายการถูกไม้แทนนี้เดี๋ยวจะมีไง
มันต้องเดมความหมดอ่ะอืม
อ๋อ เออ หมอบไก่
บัตหนึ่ง
ไม่กด
ไม่กดด้วย
ไม่กด
ไม่บายเหรอ
บายเหรอ
บายเฉยได้นะ
เออเฉยๆได้
จะบัตบายไม่ต้องทิ้งมือไง
อยากร้องไห้
คนไหน
แปะ
โอเค
ไม่ลุก แต่คอมา ร้องไห้ตอนนี้ อะไร
เข้าเลย
แปด
มาเลย กูเจอคนกรีดร้องแล้วหนึ่ง มันอืดจังวะ เอาไปดิ ขนาดเลยเหรอ นี่นี่นี่
ผ่านแล้วก็ผ่านมาจากชีวิตกูเลยดีกว่า
ไม่กูก็ไม่มีไลท์จานไอ้เหี้ย กูก็ไม่มีไลท์นะจาน แบบว่าโอ้มันให้ตาย
ไม่เคยอยากได้กิฟต์มากขนาดนี้มาก่อน
จริงอะ
ถามถามถามไปถามไปก่อนถามเลยถามเลยถาม
ไม่เอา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 
จะได้คอแค่สองใบไงคอสองใบก็พอแล้ว
นะ พอแล้วจ้ะ
ไม่ต้องเยอะมัน
พอแล้วไป ยัดแม่ ไอ้เหี้ยกูได้กูหน้าไปแล้วจริงๆมืออย่างเงี้ยไอ้สัตว์จริงๆนะ
อืม อืม นี่ไม่บวกสามพันเหรอ
บวกไปสามพันรอบหนึ่งอืม บวกหมื่นบวกหมื่นบวกหมื่น
ตัวไหนตัวนี้นี่นี่
เออ กูเศร้าอ่ะอาจารย์กูเศร้ามากเลย กูเศร้าจริง ลงคนนี้คนนี้บวกสามพัน
มันลงจาก skill วะ
เออวะ ไม่คนนี้เห็นลงแถวเดียวกันไง
อ่าโอเค
ยังไม่โดนกูจานไอ้เหี้ยสิบแปดแวน
ฟอน
อือ
ช่วงกูไม่อยากเล่นอะไรนะเท่าไหร่
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อืม
สามหนึ่งสามยี่สิบสองขอหมื่น หมื่นต่ำหมื่นต่ำ อันนี้แหละ
สองลูก
สองลูก
มาแล้วลูกจ๋า กูจะมีตัวอะไรอีกทีเหี้ย ไม่ไรหรอกจริงๆบวกไปหมื่นสิบแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สองสอง
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าขอหมื่น สามสอง
สามสาม หมื่นห้า
หมื่นห้า
เอาเลย ไอ้เหี้ยนีโอแฮสัตว์
โดนตอนนี้สมองกูไปหมดแล้ว
ตัวไร
ไปเลย
อ่ะสุ่มกิฟต์หยิบสักอันหนึ่ง
เอาเอาอันเอาอันนี้
อ่าเฮ้ยมาแล้วเทคลงแวนกดเปล่าไปไหน
ไป
กูต้องมีไปไม่ถูกว่าไงวะเฮีย
ไป
อืม
ตัวนี้ข้างหลังไม่ไม่มีแต้มสวัสด
อ่า ไงแดมหนึ่งคนนี้บวกห้าบวกห้าก็เลนนี้บวกหมื่นนั่นแหละ เนี่ยมาแล้ว Excel Excel เหลือใบเดียวนั้น
ตัวนี้บอกห้าพัน เมื่อลง
โอเคกูต้องการแล้วสินะ กูต้องการละจริงๆ
หนึ่ง สอง
ฮ่าฮ่า
อ๋อได้อันนี้บอกสามพัน
สิบสอง
สิบสองสิบสองบวกแปดสองหมื่นแวน
ปิดโลกไหมน้อง เออพาแวน
อืม
ข้างกูไป
เอ้ยเดี๋ยวสิสองเอ้ยสองสองมันไม่เป็นไร
สามหมื่น
อันนี้ตี ผ่าน
จั่ว ไอ้กูกูควรเล่นยังไงดีวะ ไปไม่ถูกอาจารย์
ยังจะงงอยู่ว่าเล่นไง
อืม งงดิเฮียเบอร์แล้วเนี้ยจริง
ถอดโซ่ถอดโซ่ออกจะได้คอแพนสองใบเรียกเยอะ
ฮะ จัน What are you talking about ฮะ
ๆถอดโซ่ไงถอดโซ่เลย
อืม ไม่ถอดโว้ยถอดแล้วกูจะเอาอะไรเล่นจัน แดกเฮียนี่แม่ง โอ้โหเฮีย
บอกแล้วถอดโซ่เนี่ย เดี๋ยวไม่ฟัง
เออไม่ฟัง ข้อสาม เฮียแดกแพนสองใบด้วยสุด เพอเจอยิงเลยกู อ่ะ
ตายตาย
ลงมากูบาจั่ว เลนนี้กูบวกหมื่น แล้วก็เทคอีนี่บวกบวกหมื่นทุกตัวเว้นเว้นอีเลนเนี่ยก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่อาจารย์เอาจริงๆนะ เชื่อปะไอ้นี่เห็นลงไปหนึ่งสองสามสามสามเก้าเห็นไปสามรอบ โดนกูจาน
เท่าไหร่
เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสิบสามเป็นสามหมื่นสามหมื่นบวกหมื่นเป็นสี่หมื่น
เข้า เข้า
กูเจอคนมอบแล้วไอ้เหี้ย ดูดิ เหมือนเหมือน
เฮ้ยยิ้มขึ้นมาที
ไม่อยากตายอะไร
แว่น
มันก็ไม่พอดีป่ะจาน
ไม่พอ
นะ แวน สิบแปดยี่แปด
ยี่สิบแปด ขอหมื่น
หมื่นเดียว
หมื่น
จะพอวะไอ้เหี้ย สองหมื่นสามหมื่นขอหมื่น นั่นพอละอันนั้นชิวหมื่น
โอเคชื่อหมื่น เนี่ยตัวเอ
โอเค
อะไร
สามหมื่นสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าสามหมื่นเจ็ด
เพราะตัวเองยืนหมื่นนี่สองหมื่นเทคตัวเองสามหมื่นสามห้า
สามหมื่นห้าหมื่นห้า
ไอ้เหี้ยพอดีจบเลยเอาเลย อะไรวะ รอดได้ไง
ลบ
อืม มาแล้วลูกจ๋า
ไม่ต้องรวบ
กิฟอะไร
อะไรที่ขึ้นมือได้ อะไรที่ขึ้นมือได้
เฮ้ยรักรักโปรเจกต์ขนาดนั้นเลยวะ
เหยียดแล้ว ไหนครับบวก
บวกหมื่น
ขอได้
เฮ้ย กดไหมบัตบายไหม
ไป
เอาตัวไหน
นี่ นกนกไอ้นี้เปล่า
อืม
ไม่เช็คนานแล้วหลับได้ยังไงนก อ๋อนี่หนึ่งตัวหนึ่งเช็คก่อน เว็บใส่ไหม
เวฟใส่จะเวฟอีกเหรอ จะเวฟอีกเหรอจาน โอ้ โอ้
ไป
โอ้ย โอ้ย
อ๋อนี่บอกลงมาบอกห้าพันใช่ไหม
อืมลงมาบอกห้าพัน
ห้าพันอ่านี้อีกห้าพัน อ่าถอดโซ
อืม
แตกทุกแตกทุกซอง
เออเออแต่พวกเขา
อยากลงมาเล่นมากเลยตัวนี้
เก็บโปรเทคไว้บนมือนะจาน
เออไม่อื
กดไว้
มไป
อืม
งับ
เหี้ย
หนึ่ง สอง ทำเพื่ออะไร
บอดบอดยับยับ
สิบเอ็ดแปดสิบเก้า
สิบเก้าเลย
อืม โอ้มือก็พอเนี่ยกากกากเลย
มือก็พอไม่พอไว้จานมือมือกูจะทิ่มอยู่แล้ว
อันนี้ตี อันนี้ตีอะไรพีจีรอบหนึ่ง
เฮ้ยอย่ารู้เยอะดิ ถูกไหม
ยึด
ไอ้เฮียกูจั่วฮิวไอ้สัตว์เอ้ย กูจั่วฮิวจานไอ้เฮียกูจั่วฮิว กิฟดีไหมวะมือกี่ใบอะ
สาม
จานโปรเทคไปสองใบแล้วไอ้เฮีย ว่ายังไงกูได้กิฟดีๆอ่ะยังไงกูได้กิฟดีๆอาจารย์เชื่อกูปะ
ใบ
อย่างเช่นใบเนี้ย เดี๋ยวนะคิดกันนะ กูเพิ่มความแรงกูได้โทเค็นสองใบ
อยากร้องไห้ ร้องไห้
ทำไมอะ
ไม่อยากเล่นอะ
ทำไมอะ ทำไมอาจารย์
ตัวนี้เพิ่ม ออกมา
ตรงนี้ดีกว่า
ใช่
กูเสริมแรง โซบัส บวก ห้าพันหมดเลยแพนโทเค็นอะ กูเสริมแรง
ขอรหัสหน่อยพี่ผมไม่มีรหัส
ฮะ <laughs> โดนกูจาน ไอ้เหี้ยโดนกูจานเออเออคิออข้างนี้หมดนี่ไงเดี๋ยวมันจะไม่หล่อไงสองคิ
เท่าไหร่ มันมันจะจบอย่างนั้น
ยืนหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
ตายไปพวก
เหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวหาโทเค็นแม่งหมดละไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหล เป็นไงนารุที่เล่นเป็นโปรเทคอะรู้สึกไงบ้าง
อย่าหาเล่น
ฮะ ก็มีคนเคยคิดว่าเอ้ยเนี่ยถ้าสไปซ์เป็น Excel เนี่ยแม่งโคตรเก่งใช่ไหมแต่ว่าได้โปรเทคว่ะ เออ
อยากให้เห็นหน้าตอนนี้มากเลย
ร้องไห้อะ
กลับไปเล่นแวนการ์ดพรีเมียมเล่นพรีเมียมดีกว่า